ไปไปไป
สบายดีสบายดีพี่น้อง ป้าโถลมฝนพี่น้องทั้งลมทั้งฝน
สบายดีสบายดีจีน่า
สบายดีป้าลุง
เนี่ย
ป้าลุงลูก
มันก็มีนั่งกับแม่
ทั้งนั้นกับแป้งฝนพระ เขาก็เอามาอุ่นเอามาอุ่นผสมมันกับข้าวขาวพี่น้อง นั่งลงมั้ง
แม่ ถ้าบอกอยากกินก็อยู่อยากกินไปจะมาแล้วก็ก็แบบ เอ๊ะไอ้ก็หนังก็
เบิ่งเนี่ยฝนตกนะถูกป้า
อยู่เล่น
ฝนจะมาแห้งแค่นะฮะ
ก็เอาละ
กินลูกกินกิน กินแต่โดนเลยแหละพี่น้อง ทางนั้นกับแป้งเฮือนเขาทางนั้น มาแล้ว เย็นไปเลยถ้ากันบ่อยากบ่มากใส่ส่งเสือแค่ยาวพี่น้องเออ พี่เอามาพี่
บ้า บ้ารุ่น
มาเบิ่งสิจำของเขาให้นี่ อะไรอะ
เอาเอาไม่ได้เลย
เอายัง
ไม่ อ่าบอกโทษแล้วนั่นแหละคนนี้ครับ เพราะว่าแค่เพชรชามโง่หรือเปล่า
เบิ่งดูพี่น้อง โคตรโคตรฝน มาลงมากินข้าวเลยมา โอ้ยเออ
เรียบร้อยว่ะ
มากินข้าวนะ กินข้าวนี่
ไป ไป จะปล่อยไป
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งทั้งฝนทั้งลมป้าทุก ปิดเฮือนสนิทเลยใครแต่เบื้องนั่นมีผาคันเบื้องนั่นบ่มีผาน่ะเว้นเข้าไปอีกพี่น้อง ป้าทุกเฮ้ยเครื่องลูกก็สิปิวโตก็เก็บขึ้นมาให้นะกว่า ไปเก็บขึ้นมาตากเครื่องให้ กินข้าวลูกกินข้าว อืมอืมอืมอย่ามองอย่ามองอย่ามอง ไปกินข้าวลูกกินข้าว อุ้มเอาขึ้นมานะ
แม่
อ่าเอาละ
แม่เจ้าบอกให้บอกอุ้มอุ้มจังเสือ
อืม
อุ้มมาเนี่ยเราอุ้มเนาะอืม อืม
ไปเบิ้งแม่แฟนประตูปงเยี่ยมมีคนพาเนี่ยเบิ้งเบิ้ง ปงเยี่ยมกับพ่อปงเยี่ยมนี่เบิ้งมั้ง แล้ว ฟ้ากำลังกระเดียท่านนี่นะเบิ้ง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  พ้นผ้าพ้นผ้าพ้นผ้า
我们要打弄的。
ออกมาออกมาสุภาพออกมา ลูกจะผ่านกล้องกินข้าวลูกกินข้าวอ่ะหันดี อะไรกับข้าวเนี้ย เอาอิ่มแล้ว น้ำโอ้น้ำกับน้ำมาพี่น้ำพี่น้ำพี่ พี่น้ำเจ้าพี่กล้องแม่นะมาพี่ มาพี่
โม่งแล้วโอ้ย
หกโมงครึ่งสี่ หกโมงครึ่งสี่สิบหรือปะจัก สามสิบห้าเฮ้ย
โอ้ยมาเด้อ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 
อ๋อเออเออปะ โอ้ยพี่น้อง เข่านะสิมุนกับบาดนี่แล้ว บ่ได้ยังดอก เบิ่งเอาทางฝนทางลม เขาอีแม่น่ะล่มไปแท้แล้วบาดนี้ป้าโตเขาไปกระซุก ก้อยแหละอย่ามาสอแม่นะป้าไป
แม่ ตอนไม่เรียนนั่งกินนมเลยเนี่ย
โอ้ยข่าวเฮากับปันได้ตัวสุกแล้วนะ โอ้ยใจมันสาดเด้ บ่เหลือแล้วแห่งกะคอยอีกแห่งกะก้อยอยู่ คือเฮ็ดแนวนี้เด้เทวดาผ่าแทนเอ้ย
ผมเจ้าเจอ
ฮะ
ผมเจ้าเจอ
เดี๋ยวนี้ตาไปพ่อเด้อเด้อ
กะบาปแต่กันนะกว่าสงสารกันนะกว่า คือเฮ็ดแต่กันแบบนี้เด้ ดำหน้าคนเดียวเมื่อยจะสิตายบ่ว่ามาพ้นห้ำพ้นแหล่แบบนี้ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูความอารมณ์นะเบิ่งดู โอ้ย อ้าว เครื่องของอยู่ที่กับพ่ออยู่ที่นี่นะ เก็บเครื่องเก็บของไว้ก่อนพี่น้อง เป็นต้นเขาเด้ขอรถดำหน้าผู้เดียวสุดแท้ สุดท้ายก็มาจังซี่กันบ่ เฮ็ดกันจังซี่วะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฝนยังบ่ได้อวยจักดีผู้มันยังมายังมาทางนี้อยู่ แสดงฝนนี่ยังบ่ได้อวยคันฝนตีกลับไปทางนี้นั่น คืออยู่ อันนี้ฝนยังมาทางนี้อยู่ โอ้พี่น้อง ไปเบิ่งศีรษะน้ำออกก็เด้อพี่น้อง เจ้าในลูกออกมาสิพลาดเดี๋ยวศีรษะน้ำออก อย่ามาเด้อพลาดเด้อน้ำนี่เด้ออย่ามาเด้อ
ว่านะ
อ้าว แล้วน้ำมูตะวัน
อย่ามาอย่าออกมาเข้าไปทำไม
เอาลงปะลงปะลงปะ เพราะเราจะออกใจเหตุใจแม่จังเด้อ
บอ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 แม่ที่เขาแล้วนี่
ต้องคือเหตุใจเจ้า
แม่บริป้าเนี่ยทูเพื่อนมาถูนี่
ก็จิตใจเอาเนี่ยตู้เพื่อนมาจูบ่
ไปไปไปเขาเขาเขาไปไปแม่เอาเนี่ยทูเพื่อนมาถูไปไปมันลาย
ให้จะอยู่ตาอยู่นี้ ให้จะอยู่ง่ายเลย
บ่ต้องเขาไปไปเขาไป หมู ขันเราเขาแล้วเขามันหนาวนะเขาเกิดของบุมีหนุ่งได้ ไปไปไป บรรยากาศพี่น้องพ้นพระพ้นลิน อุ้ยหนาว
บอกแล้ว
ใครเต ได้เหินครัวคันบ่ได้สิเที่ยวแล่นขึ้นแล่นลงบัดนี้ยิงแม่แล่นขึ้นแล่นลง
ใส่แม่
แล่นขึ้นแล่นลงกะ เสร็จแล้วเลย เอาแกงปลาใส่ผักขะแยงบ่ได้เฮ้ย <laughs>
ดึง
ปั่นข้าวเช้าพี่น้องมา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 
แต่จะให้
ไปสะดอกดีไปก่อน
เออแกงปลากับสุปหน่อไม้
เด็ด อือเด็ดอือเด็ดเด้อ
เออไม่เรียกมันอะไร
ป้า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 
ดีดี หมูอย่าพาน้องหลินหมู
ไปดีพี่น้อง ข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
คุณเจ้าน่ะกินแล้วแล้วน้ำบ่มันน้ำอีหน่อยบ่นี่หน่อย
นั่งนั่นแหละ ไว้ อาจารย์อาจ
น้ำมันใช้สัน
น้ำฟ้าหม
มุกล้องแม่นเห็นอยู่ มันขอมามุ เอาไว้เอาไว้ อืม กูจะได้ตีผู้ใหญ่ เห็นบอกกล้องนะเห็นบอกเห็นบอก ที่มาสอมันเห็นยังไงอันแม่ อ่ะ เห็นบอกกล้องแม่นะเห็นบอกไปยังทางนั้นนะ อย่าพาน้องไปหลินแน่นั่นมุ
อ้อมน้อยอ้อมแม่อ้อมอ้อมแม่จะอ้อมปอ
เจ้าตามมา เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อมปอตาอ้อมแม่ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ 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 เยอะมาไว้ได้เลยตา ไป เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  เยอะ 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 เยอะ
อย่าให้น้ำมุด
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันหอดคลิปเดี๋ยวไปก่อนวุ่นวายกันอีหลีรอ